ละครสั้นเรื่อง เหงื่อท่วมเมือง ไปรับชม
กันเล
กัน
ย
เลย อยากรู้แล้วไหมล่ะว่าการเหงื่อท่วมเมืองมันเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยยูฮู แม่ครับ ทำไมช่วงนี้มันร้อนมากเลยประเทศไทยเนี่ย ร้อนสุดๆจนทนไม่ได้แล้วอะครับแม่ ร้อนแบบโหร้อนมาก น่าจะติดอันดับประเทศที่ร้อนที่สุดในโลกมั้งครับ เฮ้ยเหงื่อท่วมเลยอะ ร้อนมากเลยเนี่ย ร้อนร้อน แอร์ก็แพงค่าไฟก็แพง ใช่ค่ะค่าไฟแพงมากเดี๋ยวนี้จะอาบน้ำทีไรค่าน้ำก็แพงอีก เฮ้ย ร้อนจัง เปิดแอร์ก็วิละ300แล้วว่า เฮ้ยนาน นานๆก็น่าจะเป็นหมื่นแล้วอะ โห เหนื่อยจัง ออกไปบ้านเพื่อนเพื่อนก็บ่นอีกรับลมก็ไม่มี โอ้ โมเดล ฉันคิดอะไรออกนะ อะไรอ่ะ ก็คือเราจะไปตากแอร์ที่เซเว่นไง
จริง
ไปเหรอตอนนี้หนูเหงื่อหนูไหลเป็นหยดหยดจิ๋งติ๋งแล้วเนี่ย เหนียวตัวไปหมดเลย ค่าน้ำก็แพงอีกอ่ะ ใช่ อาบน้ำก็ไม่ได้อีก โอ้ยเธอเหมือนฉันคิดอะไรออกนะ อะไร เราลองขี่มอไซค์ที่ยังไม่เคยขี่มา นี่มอไซค์เนี้ยปกติ เคยขับแต่มอไซค์คิตตี้ ตอนนี้เป็นมอไซค์ของพ่อถ้าโดนท่อนะ เป็นแผล ช้ำไปจนตุยแน่ อุ้ยขับยากเหมือนกันนะเนี่ยขับยากกว่ามอไซค์คิตตี้ละกัน ยากมากอ้ายโมเดลเธอผมบางชั้น หน้าม้าเธอยาวเกิน อันนี้มันยากถ้าชนบ้านคนอื่นมา ฉันอาจจะโดนด่าก็ได้เธออาจจะโดนด้วยก็ได้ ไป ไปกันเลยพี่ขับดีๆนะอย่าออกถนนใหญ่เลยหนูกลัวไปชนหลักชนเสานู่นนี่นั่นชนหลักชนเสาไม่เป็นไรหรอกแต่ชนคู่กรณีนี่แหละ เอาหน้าเธออย่าพูดให้เป็นเรื่องใหญ่เซ่ ฉันจะดูก่อนว่ามีรถไหม มีรถมีรถ แต่เราน่าจะไปได้ ว้ายเบรกเบรกเบรก แค่เบรกไม่ทันแล้วไหมล่ะ เฮ้ย โอเค ถึงเซเว่นสักที หรือว่ายูมาร์ทนั่นเองแหละจะเรียกยังไงก็ได้ ถึงเซเว่นละอันนั้นก็แพงอันนี้ก็แพง เซเว่น welcome ขออภัยค่ะไม่มีแอร์ให้รับใช้บริการเพราะค่าไฟแพง ขอโทษค่ะ เซเว่นอะไรไม่มีแอร์เนี่ยร้อนอบอ้าวอ่ะ อีกน่าไม่กี่วันน่าจะไฟเกิดแล้วมั้งเนี่ยร้อน โอ้ยเสื้อฉันเปียกเหงื่อหมดแล้ว เหนื่อยมากเลย เฮ้ย ขับรถต่อ มันยากเหมือนกันนะเนี่ย พี่ขับดีๆนะ จ้า อู้พี่ไม่เคยขับเลยแบบนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเบรกเดี๋ยวก็เบรกได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวพาไปขับรถเล่น ฝันเห็นเธอเต้น เห็นเต้นท่าเต้นน่ารัก ท่าเต้นน่ารักอะไรล่ะ โอ้ยเจ็บ เจ็บ แต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรหรอกนะ เพราะมันเจ็บกึ๋น <laughs> โอ้ยเหนื่อยใจ อุ้ยว่าแต่ขับรถไปเรื่อยๆมันก็มีลมพัดตามเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่ร้อนเลยนะถ้าขับเร็วยิ่งลมเยอะอ่ะ ใช่พี่ โหดีเลยนะเนี่ยอยากขับเร็วอยู่แต่ระวังนะพ่อเรา ด่าเก่งด้วยนะ เอานะ เฮ้ยปีดปีด โดนกำแพงบ้านเขา แต่มันก็ลมเย็นดีแต่มันก็ไม่ลดเหงื่อของเรา นอกจากไปอาบน้ำเช็ดตัวเท่านั้นแหละ เธอไม่เป็นไรเลยนอกจากฉันอะ คนขับเป็นอยู่คนเดียว ไปเลยวู้ พี่หนูอยากขับแลมโบอะ แต่แลมโบมันแรงกว่านี้2 เท่าอีกนะโมเดล อยากขับอะ ไปเล่นสนามเด็กเล่นกันมะ ไปเซ่ เคไป เน่เจอเด็กไม่มีใบขับขี่ต้องจับแล้วไหมอย่าเพิ่งฉันไม่เห็นฉันกินข้าวอยู่ ทำไมฉันต้องมาอยู่เวรด้วย มันเล่น สนามเด็กเล่นกัน ถึง เสียงหยดน้ำอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเหงื่อแหละพี่ไม่มีอะไรมั้ง เล่นเขาวงกตกันเถอะ เขาวงกตที่ลึกลับอยู่นะ แต่ไม่มีทางตันเลยฮะ อุ้ยเหมือนจะเจอทางออกนี่ไงเจอทางออกแล้วเข้าทางนี้ออกทางนี้อุ้ย Amazing เรามาเล่นม้ากระดกกันไหม ไม้กระดกหรือม้ากระดกเนี่ย สมัยทุกคนเรียกว่าอะไรกัน เราเรียกไม้กระดกนะคะ ไม่ใช่ม้ากระดกนะ ใครน้ำหนักเยอะกว่ากันเนี่ย ตึง ตึง โอ๊ย เหงื่อทำไมฉันเยอะขนาดนี้เนี่ย เหงื่อหนูก็เยอะเหมือนกันอยากกลับบ้านอยากไปเปิดแอร์ ถ้าคงได้เปิดแอร์ คงสบายมากเลยนะ ป่านนี้นอนอยู่บ้านเย็นๆและไม่ต้องออกมาทำอะไรแบบนี้หรอก ร้อนหนาว ร้อนสิไม่ใช่หนาวร้อนจนหนาวอ่ะพี่เข้าใจปะร้อนมากแล้วกลายเป็นหนาวอ่ะ ถ้าหนาวมากก็กลายเป็นร้อนได้อ่ะถ้ามีความรู้สึกนั้นน่ะ โอ้ ทุกคนในประเทศไทย หยดออกมาเป็น6คนละ60 ล้านหยดเหงื่อ โอ๊ยอะไรเปียกๆทำไมเหนียวรองเท้าเนี่ย เฮ้ยเหงื่อท่วมเมืองเหรอเนี่ย โห ฉันเพิ่งเคยเห็นเหงื่อเยอะขนาดนี้มาก่อน ทรัพยากรที่นี่ น่าจะเปล่งเหงื่อออกมาเยอะหน่อย เช่นเราเลยเหงื่อเราก็มี ก็หยดน้ำทีละน้ำแต่เราจะได้บ่อหนึ่งก็โหน่าจะหลายหมื่นอยู่นะ หยดอะ ฉันนี่ ไม่ผิดหวังเลย ว่าประเทศไทยอะ เหงื่อมันจะเยอะขนาดนี้ได้อะ เหมือนน้ำทะเลเลยนะพี่ เราไม่ต้องมาทะเลให้ไกลๆเลยอะ เออจริงอะ เราไปเอาห่วงยางมาเล่นกันมะ แต่จะดีเหรอโมเดล มันแบบทั้งน้ำสกปรกน้ำคนอื่นบ้างไม่ใช่น้ำเราบ้างอะ เฮ้ย บายจุ๊มว่ะ